สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พามาอยู่นำไฮ่นำนา นำท่งนำนาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาอยู่นำนาพี้ละ ฝนตกแน่ มื้อเช้านี่ฝนตก เลยมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาค่ะ ไก่ก็ยังหลายคือเก่า มาเบิ่งข้าว สิพามาเบิ่งข้าว ข้าวตั้งท้องแล้วเด้อค่ะเด้อ ข้าวทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวค่ะ หลังจากฝนมาแล้ว น้ำก็พอดี น้ำก็พอดีกับข้าวค่ะ พอดีความต้องการของข้าวกับน้ำ ตอนแรกก็เยอะเกินไป บาดนี้ก็พอดีแล้วค่ะ นี่ก็เป็นสระบัวอยู่นาค่ะ นี่ก็มาเบิ่งข้าวกันค่ะ ตั้งท้องแล้วค่ะ ปีนี้ข้าวงามกว่าปีที่ผ่านมาอยู่ค่ะ ข้าวตั้งท้องแล้ว ส่วนหนึ่งก็เริ่มออกรวงแล้วค่ะ ออกรวงแล้วนะคะ มีทั้งข้าวเหนียวกับข้าวเจ้านะคะ ก็เริ่มออกรวงแน่ เริ่มตั้งท้องมาแน่ค่ะ น้ำก็พอดีกับข้าวค่ะ น้ำก็พอดีเลย มาเบิ่งข้าว ข้าวงามๆ ปีนี้ ได้ปุ๋ยจากขี้วัวขี้ควายนะคะ ที่เฮาเลี้ยงไว้ ก็เอามาใส่ข้าวอยู่นาค่ะ เลี้ยงงัวไว้ เลี้ยงควายไว้ ก็ได้ขี้ควายขี้วัวมาใส่ค่ะ ซ่อยให้มันข้าวงามดินดี ปลูกต่อไปดินมันก็สิได้ผล ดินปลูกข้าวก็สิได้ผลค่ะ คันดินดี อีกส่วนหนึ่งก็อันนี้แหละค่ะ ส่วนหนึ่งก็เริ่มมีรวงขึ้นมาแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ตั้งท้องค่ะ ข้าวแตกกองามอยู่ปีนี้ค่ะ มันได้น้ำได้เนื้อครบเลยค่ะ น้ำดีตอนหลัง ตอนแรกก็คิดว่าสงสัยปีนี้จะไม่ได้กินแล้วข้าว พอดีน้ำมา แต่ก็ยังมาช้าเนาะ มาแล้วมาแรงๆ นี่ทำให้คันแทนาขาดเลยค่ะ ขาดเลย ต้องเอากระสอบใส่ดินทรายมากั้น นี่ก็เอาไม่อยู่นะคะ มันมาแรงมากช่วงตอนก่อนหน้านี้สักอาทิตย์นะคะ นี่เขาก็บอกว่าจะมาอีกแล้ว ขาด คันแทนาขาดไปคันใหญ่เลยค่ะ เอาไม่อยู่ค่ะ แต่แม้จะน้ำออกไปแต่ข้าวก็ยังพอน้ำอยู่ค่ะ เพราะว่ามันตั้งท้องแล้ว ตั้งท้องแล้วน้ำก็พอดี น้ำก็พอดีกับข้าว ที่จะเกิดมาที่จะออกรวงนะคะ ได้เกี่ยวแน่นอน ได้เกี่ยวข้าวแน่นอนปีนี้ สวยมากทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นต้นไม้อยู่ข้างๆ นะคะ เป็นภาพที่สวยงามมาก ถ่ายให้ดูบรรยากาศที่นาของเราค่ะ ที่อื่นก็อีกแบบหนึ่ง ที่อีกทางอื่นเขานะคะ ทางนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ